ได้อยู่ไร่หนึ่งนั่น 6 ตันอยู่
6 ตันบ่มีระเบิดหัวระเบิดหยังใส่คือเพิ่นบ่
บ่ทันเคยใส่ปุ๋ยระเบิดหัว
โอ้บ่ทันเคยใส่จักเทื่อ
มีแต่อาศัย
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องลุงสอนคนนอนนาพาเลาะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศการเก็บเกี่ยวผลผลิตของมันสำปะหลังสำหรับแปลงนี้การปลูกมันสำปะหลังเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยสูตรระเบิดหัวมัน แต่สามารถเฮ็ดผลผลิตได้ถึง6 ตันครับต่อไร่พิกัดมื้อนี้อยู่บ้านนาประชุมอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นแปลงของคุณแม่อเอาก่อนอื่นผมสิพาพี่น้องมาพบกับเจ้าของแปลงเพิ่นก่อนครับ มาศึกษาหาความรู้จากเพิ่นครับ ว่าเพิ่นมีเคล็ดลับอิหยังดีๆ มีสูตรที่เด็ดอิหยังครับ ที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยสูตรระเบิดหัวมัน คือสามารถเฮ็ดได้ถึง6 ตันครับ ครับผมแม่อสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มันอายุได้จักเดือนครับแม่ตอนนี้ที่เก็บผลผลิตมื้อนี้ครับ
10 เดือนค่ะ
ครับมัน10 เดือนเนาะ
ค่ะ
ครับ เป็นสายพันธุ์หยังเนาะครับ
สายพันธุ์พวงเพชรค่ะ
โอ
พวงเพชร้ปนกับแขกดำ
โอ้มันมีสองสายพันธุ์เนาะ
ค่ะ
ครับพวงเพชรกับแขกดำ
ค่ะ
พื้นที่ทั้งเบิดนี่จักไร่ครับแม่
ประมาณ6 ไร่ค่ะ
โอ้6 ไร่ครับ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นดินแนวใดครับแม่เฮ็ดหยังนอเขาสิมาปลูกมันครับ
ก่อนสิมาปลูกมันปลูกข้าวปลูกเป็นไร่ข้าว
โอ้เป็นไร่ข้าว
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็มาเบิกใหม่ มาเฮ็ดให้มันเป็นพื้นที่ไร่บ่ให้มันเป็นไร่นาจั่งซี้นะ
ครับ
ก็เปลี่ยนจากไร่ข้าวมาเป็นไร่มัน
อืม
ก็ปลูกมันมาได้ประมาณนี่ล่ะปีที่สามปีแรกก็คือน้ำท่วม
ครับ
ปีนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่น้ำบ่ทันมานะค่ะ
โอ้ ครับน้ำบ่ทันมาเนาะ
ค่ะ
ครับ ปกติแล้วท่วมแล้วบ่ครับแม่ซ้ำเนี่ย
บ่ทันท่วม แต่ว่าเป็นเดือนที่น้ำกำลังสิมาแล้วก็สิท่วมอยู่ประมาณเดือนกันยา
อืม ครับ เดือนกันยาเดือนตุลาเนาะ
หาเดือนตุลา ค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็เข้าเดือนกันยาแล้วครับ ปีนี้น่าจะบ่ท่วมมาจักครับแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
เอาเฮ็ดนามันเป็นจั่งใดแม่มันบ่ได้ผลบ่เฮาคือมาเปลี่ยนเป็นไร่มันสำปะหลังครับ
แม่นสิ เฮ็ดนาน่ะมันก็น้ำบ่อันนั้นนะน้ำมันบ่แช่มันบ่ขัง
อืม
มันเป็นแบบ
มันเป็นดินบ่อุ้มน้ำบ่ครับ
เป็นดินบ่อุ้มน้ำแม่นฝนตกมาใส่แม่นมีน้ำแต่ว่าน้ำอยู่ทางลุ่มน่ะก็ดูดหนีลงเบิดนะ
โอ้ ครับ
มันก็เลยกลายเป็นแบบ
บอกง่ายๆว่ามันเป็นดินบ่อุ้มน้ำ
ค่ะ
ฝนตก ประมาณบ่เกินมื้อสองมื้อก็บกเบิดเลยบ่ครับ
ก็บกลงไปก็กลายเป็นนาแบบบ่มีน้ำเป็นนาแห้งไปจั่งซั้นนะ
โอ้ ครับครับแม่ได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นไร่มันสำปะหลัง
ค่ะ
ครับเฮ็ดมาจักปีแล้วครับแม่
พื้นที่นี่เฮ็ดมามีละปีที่สี่
โอ้เข้าปีที่สี่แล้ว
ค่ะ
ครับ การปลูกการเตรียมการ ปลูกมันเราเฮ็ดจั่งใดแม่ การ เตรียมดินทีแรก
ก็เริ่มแรกก็บ่มีอิหยังหลายหรอกนะ ที่แรกก็บ่ฮู้ว่าเขาเอาอิหยังแหน่เนาะ
ครับ
ก็ให้เขามาไถก่อน หลังจากนั้นแม่ก็ เอาขี้ไก่อัดเม็ด มาหว่านรองพื้น
บ่แม่นขี้ไก่แกบเนาะครับเนาะ
บ่ค่ะ เป็นขี้ไก่อัดเม็ด
อ๋อเป็นอัดเม็ดแบบสำเร็จรูปมาเลยบ่ครับ
สำเร็จรูปค่ะ เป็นเม็ด เป็นเม็ดแบบหว่านเอาคือปุ๋ยนี่
อืม
เอาตัวนั้นมาหว่าน
ครับ
สลับกันกับ ปุ๋ยยูเรียสูตร 4600
อ๋อครับสลับกับปุ๋ยยูเรีย
ค่ะ
4600
ค่ะ
ครับใส่หลายบ่ครับแม่พื้นที่ทั้งเบิด6ไร่นี่แม่ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดนี่ใส่หลายบ่ครับกับปุ๋ยยูเรียครับ
ขี้ไก่อัดเม็ดนี่สิอยู่ประมาณ ถืกไร่ละ3 สอบ
โอ้
เอาให้มันถืกไร่ละ 3 สอบค่ะ
ไร่ละ3 สอบ เอาก็ใส่บ่หลายตัวละครับเนาะ
บ่ค่ะบ่หลาย
ครับไร่ละ3สอบ
3 สอบ
ส่วนยูเรียล่ะครับแม่
ส่วนยูเรียนี่
ครับ ยูเรียนี่จักสอบเนาะครับ
พื้นที่6 ไร่เนาะคันแม่นหว่านรองพื้นก็สิอยู่ประมาณ3 สอบ เอาจั่งซี้นะซุมรองพื้นนะ
อืม ครับ อ๋อเว้าง่ายๆก็คือไถรอบแรกแม่นบ่ครับแม่ไถพรวนดินก่อน
ค่ะ
แล้วก็มาหว่านปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด
หว่านปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด
บวกกับปุ๋ยยูเรีย
ค่ะ บวกกับปุ๋ยยูเรีย
ครับยูเรียนี่ห้า
3 สอบ
โอ้ 3สอบ
ขี้ไก่อัดเม็ดคัน
ตกไร่ละ
6 ไร่มันก็18 สอบเนาะ
ครับ3 6 18 ครับ 18 สอบครับ
3 6 18 ค่ะ
ยูเรียก็อีก
3 สอบ
3 สอบครับโอ้ครับ
เอาถืก2 ไร่ต่อสอบจั่งซี้นะค่ะ
ครับ แล้วก็เฮ็ดจั่งใดครับแม่บาดนี้เราหว่านแล้วเพิ่นไถอีกอยู่บ่ครับหรือเฮ็ดจั่งใดครับ
บ่ค่ะ หว่านแล้วก็คือ เตรียมท่อนพันธุ์แม่ก็เอาแช่ น้ำยาเร่งราก
โอ้
บวกกับอิหยังเกาะปุ๋ยเขียวนั่นนะทุ่งเศรษฐีนั่น
โอ้ปุ๋ยทุ่งเศรษฐี
ทุ่งเศรษฐีเอาใส่นำกัน
ครับส่วนน้ำยาเป็นยี่ห้อหยังแม่พอบอกพี่น้องเราได้อยู่บ่ครับแม่พอจำได้บ่ครับ
น้ำยานั่นบ่ แต่ตัวของแม่ออเองนั่นสิใช้โฟที
ครับ โอ้ใช้โฟร์ทรี
ใช้โฟที
ครับ
กับทุ่งเศรษฐี
อืม
ใส่กัน
บวกกันเลยบ่ครับแม่
บวกกันเลยค่ะ
ครับโอ้ใส่ปริมาณหลายอยู่บ่ครับแม่ทุ่งเศรษฐีกับ
ทุ่งเศรษฐีนี่สิเอาอยู่ น้ำ20 ลิตรต่อ3 ช้อน
โอ้
3 ช้อนโต๊ะเฮา3 ช้อนกินข้าว3 ช้อนแกงเฮานี่ล่ะ
3 ช้อนแกงต่อน้ำ20ลิตร
ค่ะ ต่อน้ำ20 ลิตร
ครับนี่คืออันทุ่งเศรษฐีเนาะ
ค่ะ ทุ่งเศรษฐี
โฟร์ทรีใส่หลายอยู่บ่ครับ
โพที่นี่สิใส่ช้อนหนึ่ง
อืม
ช้อนเล็กๆนั่นขาวๆนั่นช้อนน้อยๆนั่น
โอ้ช้อนน้อยๆช้อนส่ำช้อนอันคนกาแฟ
แม่นค่ะ
ครับ
ต่อน้ำ20 ลิตรคือกัน
ต่อน้ำ 20ลิตรคือกัน
แม่นค่ะ
ครับหรือว่า ทุ่งเศรษฐี3ซ้อน
ทุ่งเศรษฐีสามซ้อน
แล้วก็โฟที่นี่ซ้อนหนึ่ง
ค่ะ
เอาลงนำกันเลยแม่นบ่ครับ
เอาลงนำกัน
สองอย่างนี่ทุ่งเศรษฐีกับโฟที่ต่อน้ำ20ลิตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่แม่เว้ามาเบื้องต้นเนาะ
เบื้องต้นเนาะ
ครับแล้วแช่ไว้นานบ่ครับแม่
ประมาณ ถ้ามีโฟที่นำสิเอาอยู่แค่15 นาที แต่ว่าถ้ามีแต่ทุ่งเศรษฐีซื่อๆก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม โอ้
จั่งเอาขึ้นนั่นนะ
อืม ครับ
เอาขึ้นแล้วก็บ่ทันได้เอามาปลูกทันทีดอก
เอาเฮ็ดจั่งใดแม่ไว้บัดนี้
ก็โมมไว้
โอ้เอาบ่มไว้ซะก่อน
โมมไว้คืนหนึ่ง
ครับ
คือสมมุติว่ามื้อนี้เราตัดลำมันแช่ท่อนพันธุ์แม่นบ่
เรา ครับ
เอาขึ้นมาใส่กระสอบปุ๋ยเรานี่ล่ะ
อืม
ก็เอาไว้มันข้ามมื้อเฮามื้ออื่นมาเราจั่งเอามาเสียบนะจั่งเอามาปลูก
ครับ ครับ โอ้เอาไว้เป็นค้างคืนเป็นมื้อ
เป็นจั่งซี้ ค่ะ
ครับเราเอาบ่มใส่กระสอบบ่ครับแม่
เอาใส่กระสอบค่ะ เอาใส่กระสอบนี่ล่ะกระสอบปุ๋ยเรานี่ล่ะเอาใส่ใส่แล้วก็
โอ้กระสอบปุ๋ย ครับ
หาผ้าโปกไว้ให้มันเอา
อืม รากเพิ่นแตกบ่ครับแม่หรือบ่ทันแตกบ่
บ่ทันแตกแต่ว่าตา
โอ้ตานี่เริ่มแตกเลยบ่ครับ
ยอด ตาย้อนแตกเป็นเขียวๆออกมาแล้ว
โอ้
เป็นจั่งซี้
แค่คืนเดียวเนาะแม่บ่
ค่ะคืนเดียวมุมคืนเดีย้ว
โอ แค่คืนเดียวก็ ตาเพิ่นก็เริ่มแตกแล้ว
ค่ะ
ครับ
เฮ็ดจั่งซี้นะ
อืม
นี่คือสูตรของเจ้าของแต่ผู้อื่นบ่รู้
ครับสูตรของแม่อ๋อเองเนาะ
ค่ะ
ครับสูตรนี้ แม่เอาน้ำยาเลี้ยงรากก็คือโฟที่
โพที่
กับปุ๋ยทุ่งเศรษฐี
ทุ่งเศรษฐี
ครับ การปลูกบัดนี้เฮ็ดจั่งใดแม่บัดเราเตรียมท่อนพันธุ์ท่อนหยังแล้วแล้วก็เอา ได้ลงใบโรตารี่ปั้นดินตีดินอยู่บ่ครับแม่
บ่ค่ะ
บ่ได้ตีเลย
แค่เอาชักร่องขึ้นแล้วเราก็
โอ้
เสียบไปตามแนวร่องมันนั่นล่ะ
ครับครับ
หลังจากแล้วก็แค่ฉีดยาคุมไว้ ก็ปล่อย
อืม คุมแนวใดน้อครับแม่
คุมหญ้า
โอ้คุมหญ้า
ค่ะ
ครับ
ยาคุมหญ้า ฉีดยาคุมหญ้าของนี่ล่ะซูมิโซยาอิหยังเพิ่นนี่ล่ะ
อืม ครับครับอืม ปลูกแม่ปลูกที่ส่ำใดครับแม่ระยะปลูกครับ
ระยะ
สูตรของแม่อ๋อปลูกอยู่นี่ครับ
สูตรของแม่ออนี่สิเอาอยู่ห่างประมาณ70
70เซน
เซน
ครับ ก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ70 เซนก็สิประมาณส่ำนี้
นี่ล่ะ
ครับ มันเป็นจั่งใดครับแม่ระยะส่ำนี้มันพอดีเลยบ่ครับหรือว่าจั่งใดครับ ระยะ70เซนเนี่ย
ก็บ่พอดีดอกแต่ว่า ผู้แนะนำมาเพิ่นก็ว่าให้ห่างออกอีกอยู่ประมาณ80
อืม
ถึง90เซนก็ได้นะ
ครับครับ
นี่เพิ่นก็ยังว่าถี่อยู่
อ๋อ
มันสิเฮ็ดให้ บ่มีอากาศเข้าบัดยามมันขึ้นใบแตกรากแตกใบนั่นนะ
หัวบ่ใหญ่บ่ครับ
มันสิหนา
โอ้ มันสิหนา
บัดอากาศก็บ่ค่อยถ่ายเท
ครับมันสิขึ้นลำบ่ครับแม่ ลำต้นสูงบ่หรือแนวใดครับ
มันก็บ่ขึ้นลำดอกมันแฮ่งสิเป็นพุ่มหลาย
โอ้ถ้ามันถี่แม่นบ่ครับ
ถ้ามันถี่มันก็พุ่มหลายบาดมันก็อากาศก็บ่ถ่ายเทให้มันปานใด
ครับ
ผู้เขาแนะนำมาแต่ว่า มันก็ดีทุกเทื่อ
ครับ
สิปลูกระยะนี้หรือสิปลูกระยะส่ำเพิ่นว่าก็ได้ผล
อืม
คือกันเบิด
ครับแม่ ตามที่แม่เคยเฮ็ดมาก็ส่ำนี้แม่นบ่ครับ
ค่ะ
โอ้เฮ็ดมาหลายปีแล้วแม่นบ่ครับแม่แปลงนี่ครับ
แปลงนี้อยู่ประมาณ4 ปี
ประมาณ4 ปี
แต่ว่าแปลงพุ่นนั่น10 ปีแล้ว
โอ้เฮ็ดมาหลายปีแล้ว
ในระหว่าง10 ปีก็ลองผิดลองถูก
ครับ
อันลองผิดนั่นคือลางเทื่อก็ไร่หนึ่งก็ได้บ่ถึง3 ตัน
อื
ก็เคยมี
ม ครับ
นั่นนะ
ครับ
แต่ว่าปีที่ผ่านมานั่นได้อยู่ไร่หนึ่งนั่น6 ตันอยู่
6 ตัน มีสูงสุด
บ่มีซ้ำนี่ล่ะสูงสุดจ้ะ
ไม่ซ้ำนี่บ่ครับแม่ โอ้อยู่ไร่ละ6ตัน
อยู่ไร่ละ6 ตันเท่านั้น
ครับ ถือว่าหลายแล้วแม่นบ่ครับ สำหรับ
ก็ถือว่าหลายอยู่สำหรับแม่อ
ใน สำหรับแม่อเนาะ
แม่น
ครับ
แต่ว่าผู้อื่นเขาอาจสิอยากได้หลายกว่านี้ก็บ่ฮู้นะผู้เขาอัน
อืม ครับ
มีอิหยังเกาะระเบิดหัวบ่ปุ๋ยระเบิดหัวอิหยังก็ว่าไป
โอ้มีสูตรระเบิดหัว เอาแม่บ่มีระเบิดหัวระเบิดหยังใส่คือเพิ่นบ่
บ่ทันเคยใส่ปุ๋ยระเบิดหัว้
โอ บ่ทันเคยใส่จักเทื่อ
มีแต่อาศัยแบบฮอร์โมน
ครับ
ที่เขาว่าให้ เร่งยอด
ครับแม่อมันอยู่แปลงของแม่ออน ให้ปุ๋ยเพิ่นจักครั้งครับแม่นับตั้งแต่มื้อปลูกจนฮอดมื้อเก็บเกี่ยวผลผลิตจนฮอดมื้อนี้ครับ
ค่ะแม่ออก็ใส่อยู่ปุ๋ยประมาณ2 ครั้งค่ะ
ครับ
ช่
ครั้งที่สองแม่มาให้ช่วงมันได้จักเดือนครับแม่
วงมันอายุ2 เดือนค่ะ
อ๋อมัน2 เดือน
ค่ะ
เราก็เริ่มให้ ครับการให้แม่ให้วิธีใดครับ หว่านเลยบ่ครับหรือเฮ็ดแนวใดครับ
แม่ใส่จอบขุด วางกลางของต้นมันนะค่ะแล้วแม่ก็กลบดินพร้อม
อ๋อวาง ครับ วางกลางจั่งใดครับแม่วางกลางแบบนี้บ่หรือว่าในกลางร่องเลย
วางกลางระหว่างอันคู่มันเฮาระหว่างแนว
อ๋อครับระหว่างต้นมันเนาะ
ค่ะ
ครับ
ระหว่างต้นมัน สิใส่ตรงกลาง
อ๋อขุดขุดขุดไปเลย
จ้า
ครับให้หลายบ่ครับแม่
หลุมละกำค่ะ
โอ้หลุมละกำมือ
ค่ะ
ครับเป็นสูตรใดครับบาดนี้
เอาสูตร 4600 กับสูตร 15 15 ค่ะ
อืม
ผสมกัน
ครับสูตร4600ยูเรีย
ยูเรียกับ
คือเก่ากับ
ค่ะ
ปุ๋ยสูตรเสมอ 15 15 3ตัว
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นปุ๋ยหมากเนาะ
ให้เป็นปุ๋ยหมาก
ครับ โอ
แต่ผส้มจังใดนั่นบ่
ครับ
แม่ออนั่นผสม ยูเรีย1 15 15 2
อ๋อให้15หลายกว่า
ให้15หลายกว่าจั่งซี้สมมติว่า15 2 โล
ครับ
ยูเรียโลหนึ่ง
อืม
คลุกเข้าใส่กัน
ครับ
จังซี่นะ
โอ้ผสมให้คลุกเข้าให้เข้ากันดีๆครับ
เข้ากันดีๆ
ค่อยเอามา เอามาใส่มัน โอ้ การใส่แม่บ่ได้หว่านเลย
บ่ค่ะ
แม่ออเอาแบบ เอาจอบเฮาขุด
เอาจอบเฮาขุด
ครับ ส่วนฮอร์โมนทางบอกทางใบแม่ได้ให้อยู่บ่ครับ
ฮอร์โมนแม่ก็ให้ทางใบ ตั้งแต่เริ่มปลูก มื้อที่แรกได้ 15 มื้อ แม่ก็เริ่มฉีดฮอร์โมน ฉีดทุก 15 มื้อนั่นนะค่ะ
โอ้ 15 มื้อมาฉีดครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ เป็นฮอร์โมนตัวใดครับแม่บอกพี่น้องเฮาบ่ได้บ่ครับ
เป็น แม่ออก็ใส่โฟที
โอ้เป็นโฟที
กับปุ๋ยทุ่งเศรษฐี
กับทุ่งเศรษฐี
ผสมกันค่ะ
ครับ โอ้ ใส่สูตรเก่าที่แช่ท่อนพันธุ์
ค่ะ ใส่สูตรเก่า
อัตราการใส่หลายบ่แม่
อัตราการใส่ หรือใส่ส่ำเก่า แม่ออก็ใส่ส่ำเก่า คือแช่ท่อนพันธุ์อีก
ครับ 3 ต่อ 1
ค่ะ
ทุ่งเศรษฐี 3 ช้อนแกง
ค่ะ
ครับ โฟที 2 ช้อนน้อยๆ เนาะ
โฟที โอ้ย ช้อนเดียว
โอ้ ช้อนเดียวครับ
ค่ะ
โฟที 1 ช้อนครับ ต่อน้ำจักลิตรครับแม่
ต่อน้ำ 20 ลิตร
โอ้ ต่อน้ำ 20 ลิตร ครับ ฉีดพ่นทั้งใบ
ฉีดพ่นทั้งใบ
ครับ เวลา
เวลา 6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
บ่เกิน 3 โมง
ครับ ช่วงแลงได้อยู่บ่ครับแม่
ช่วงแลงก็ได้อยู่ ช่วงแลงก็ฉีดได้ ส่วนมากเขาก็ฉีดเช้าแลงนั่นล่ะ
โอ้ เช้าแลงเนาะ
เพียงแต่ว่าแม่ออน่ะบ่มีเวลาช่วงแลง
คือบอกง่ายๆ แม่ออมีเวลาช่วงเช้า
ค่ะ
ครับ แม่ออได้มาฉีดช่วงเช้า
ค่ะ
ถ้าพี่น้องผู้ใดมีเวลาช่วงแลงก็สามารถฉีดทั้งเช้าทั้งแลงได้
ค่ะ
ครับ นี่คือสูตรแม่ออครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเก็บเกี่ยวผลผลิตของมันสำปะหลังอายุ 10 เดือนครับ หัวก็มีแต่หัวใหญ่ๆ เด้อครับพี่น้อง ผลผลิตของแปลงนี่ครับ สูตรของแม่ออครับ มื้อนี้พิกัดอยู่บ้านนาประชุม หมู่ 7 ตำบลนาเยียครับ อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีครับ เอา มื้อนี้ขอบคุณคุณแม่ออหลายๆ นะครับ ที่ให้ข้อมูลกับพี่น้องครับ
ค่ะ
เอา ขอบคุณหลายๆ ครับแม่ออ สำหรับคลิปนี้ผมลุงสอนคนนอนนาพร้อมแม่ออ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะครับ
ค่ะ
เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ